เผาเผือกเผามันแล้วจ้า
ฮัลโหล
นายทำอะไรครับ
กินกินอาหาร
เผามันเหรอ นี่นายจัดเตรียมจานไว้ให้แล้วเรียบร้อยเลยเหรอ ให้ทุกคนเลยเหรอครับ อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห เหลืองน่ากินมากเลยคุณฌอนรสชาติเป็นไง บอกหน่อยจ้า
อร่อยดี
อร่อยดี อันนี้คือยังไงอาหารเย็นคุณฌอนเหรอครับ
จานหนู
คุณฌอนชอบเหรอครับ โอ้สีน่ากินมาก สีสันน่ากินมากเลยคุณฌอน สุดยอดเลยอะ เหลืองเนื้อแบบ นุ่มนิ่มเลยอะ แบบเนี้ยเนาะ
แม่ แม่